กลับมาอีกแล้วสำหรับเหรียญตัวท็อป หลายๆคนอยากได้ แต่ไม่มีโอกาส สำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้ เหรียญชนิดราคา10 บาทหมุนเวียน นะครับเหรียญนี้ถือว่าติดท็อปอีกเหรียญหนึ่งและมีราคาสูงอย่างมาก และมีความต้องการมีความนิยมในหมู่นักสะสมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวติดท็อปนั่นเองเนาะให้ครบชุดเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ10 บาทรุ่นใหม่ เป็นอย่างไรเราไปรับข้อมูลพร้อมๆกันนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของเหรียญ เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนปีพุทธศักราช 2553 มีลักษณะ เหมือนกับเหรียญ10 บาทโดยทั่วไปใช้หมุนเวียนในขณะนั้นเนาะ ในช่วง ปัจจุบันนี้นะครับมีการใช้ ในการหมุนเวียนตามท้องตลาดโดยทั่วไป คือเป็นเหรียญโลหะสองสีที่มีลวดลายมาตรฐานของชุดเหรียญในหลวงรัชกาลที่ นะครับ ส่วนชนิดของเหรียญนั้นเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนโลหะสองสี วงขอบนอกนั้นเป็นสีเงินนะครับที่เราเรียกกันว่าคิวโปนิเกิลเนาะ ส่วนวงในนั้นก็สีทองที่เราเรียกกันว่าติดปากว่าเป็นเหรียญทองแดงผสมอลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเองเนาะ เราจะเห็นได้ว่าเป็นสีทอง สีทองนะครับหลายๆท่านสอบถามมาว่าเฮ้ยเหรียญหมุนเวียนเนี่ยมันมีทองคำไหมมีเหมือนกันนะครับพี่น้องแต่ไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนเนาะเป็นเหรียญที่ระลึก นะครับ ทองคำนั้นจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับจัดสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ ส่วนน้ำหนักนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางและน้ำหนักนั้น26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม นะครับขอบนั้นเป็นเฟืองสลับเรียบ เหมือนกันทั้งหมดของเหรียญชนิดราคา10 บาทไม่ว่าจะเป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกหรือว่าเหรียญ10 บาท หมุนเวียนโดยทั่วไปด้านหน้านั้นเป็น พระรูปของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับหรือว่าในหลวงรัชกาลที่9ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ส่วนข้อความหรือพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่9อีกด้านหนึ่งลวดลายต่างๆจะแตกต่างกันระหว่างเหรียญรุ่นใหม่กับเหรียญรุ่นเก่า นะครับมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปความโดดเด่นของเหรียญก็มีความแตกต่างเช่นเดียวกันดังนั้นนะครับพี่น้องความนิยมชมชอบก็มีความแตกต่างกันเช่นกัน เนาะ ก็มีความแตกต่างเช่นกันสำหรับเหรียญ10 บาทความรักความชอบมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าคนเรารักอะไรที่เหมือนกันแล้วมันจะวุ่นวายเนาะ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง พระปรางนะครับด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นรูปของพระปรางวัดอรุณราชวรารามหรือว่าวัดแจ้งนั่นเองนะครับพี่น้อง สมัยก่อนเขาเรียกวัดแจ้งนะครับ หรือว่า สมัยนี้ก็เรียกกันว่าพระปรางวัดอรุณเนาะถ้าใครอยู่บ้านตรงข้ามกับ แม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับวัดอรุณนะครับเราจะเห็นได้อย่างโดดเด่นเป็นสง่านะครับพระปรางเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับส่วนข้อความต่างๆระบุ ราคา10 บาทประเทศไทยอักษรเบรลด้านบนนะครับซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้พิการทางสายตานะครับพี่น้องและปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญปีพศนี้ที่เรามีการ ประกาศ ออกไปในหลายๆคลิปนะครับได้มาก็ถือได้ว่า พอสมควร สำหรับปีพศนี้นะครับหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยไม่ขายนะครับไม่ขายยังห่วงเรื่องราคาอยู่นะครับพี่น้องหลายๆท่านยังห่วงเรื่องราคาส่วนจุดเด่นค่าการสะสมต่างๆของเหรียญปีพศนี้นะครับจุดสำคัญที่ทำให้นักสะสมสนใจเหรียญ10 บาทปีพศ 2553 นะครับ รวม ช่องของเราด้วยนะครับหนึ่งก็คือจำนวนการผลิต นะครับ จำนวนการผลิตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะอย่างที่บอก เนาะอย่างที่บอกหลายๆคลิป จำนวนนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียว2นะครับต่อมานะครับเหรียญ ติดอันดับที่6โดยประมาณนะครับพี่น้อง อันดับที่6นะครับในอันดับเหรียญหายากต่างๆเนี่ย ในเหรียญหมุนเวียนเนี่ย หลายๆปีพศที่ผลิตออกมาเนี่ยยังติดอันดับ6นะพี่น้องแต่เป็นเหรียญอันดับหนึ่งของเหรียญรุ่นใหม่นะครับพี่น้องเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของเหรียญรุ่นใหม่ ถือว่าราคาสูงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เหรียญ10 บาทหมุนเวียนปี 2553 เนี่ยมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 1,953,000 เหรียญ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากเทียบกับปีอื่นๆใกล้เคียงกันนะครับพี่น้อง ถือว่าน้อยมากที่ผลิตออกมาเพียงแค่หลัก10 ล้านเท่านั้นเองหลักล้านเท่านั้นเองเนาะเช่นปีพศ 2552 นะครับ59 ล้านเหรียญ ปี 2554 13.4 ล้านเหรียญ การผลิตที่น้อย ทำให้เหรียญปี 53 เนี่ยถูกจัดเป็นหนึ่งในเหรียญตัวติดท็อป ว้าวนะครับพี่น้องว้าวเลยนะครับ หรือว่าเหรียญที่หายากเป็นที่ต้องการสำหรับนักสะสม ที่มีความต้องการเก็บสะสมเหรียญหมุนเวียนชุดนี้ให้ครบทุกปีนั่นเองนะครับโดยมักจัด อยู่ในอันดับต้นๆของเหรียญที่ผลิตน้อยรองจากปี 51 ปี 31 นะครับไม่ใช่ 51 ปี 31 ปี 33 ปี 41 ปี 42 และปี 43 นะครับ ลองๆเหล่านั้นนะพี่น้องส่วนพวกปี 43 ปี 42 ปี 41 นะครับ ก็ถือว่าสึกหรอเยอะมาก เนาะสึกหรอเยอะมากเลยทีเดียว หาในสภาพที่สวยๆงามๆก็ค่อนข้างที่จะยากเช่นเดียวกัน มูลค่าการซื้อขายเหรียญสภาพการใช้งาน แม้จะผลิตน้อย แต่เนื่องจากเป็นเหรียญที่ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้หายากเท่ากับปี 33 เลย หรือว่าปี 41 ปี 42 เลยนะครับ ที่มีตำหนิพิเศษ ราคาสภาพใช้งานทั่วไป มักจะสูงกว่าราคาหน้าเหรียญเพียงเล็กน้อย นะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนาะโดยทั่วไปนะครับ พี่น้องเน้นโดยทั่วไป ประมาณ 20 บาทนะครับ มากกว่าหน้าเหรียญประมาณ 20-40 บาทเท่านั้นเอง นะครับ แต่อย่าเพิ่งน้อยใจ นะพี่น้องมีอะไรดีๆ เอาไว้หลังท้ายอยู่นะครับเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งาน นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานหรือว่า UNC เป็นที่ต้องการมากกว่าเหรียญสภาพที่ใช้แล้ว ราคาซื้อขายสูงขึ้น โดยทั่วไปแล้วอาจ ซื้อขายกันราวๆประมาณ 50-150 บาท ขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับ แหล่งที่มาเนาะพี่น้อง นะครับ ยังไม่ถึงช่องของเรานะครับ ราคานี้ยังไม่ถึงช่องของเรา อย่าพึ่งนะครับ ฟังให้จบ เนาะสรุปแล้วโดยทั่วไปนะครับ พี่น้องเป็นข้อมูลโดยทั่วไปที่เรานำเอามาฝากพี่ๆน้องๆเนาะหากพบเหรียญ 10 บาทปีพ.ศ. 2553 ในสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ พี่น้องในสภาพใหม่เอี่ยมถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสม ในชุดเหรียญติดท็อปรัชกาลที่ 9 นะครับใครต้องการแบ่งปันติดต่อเรามานะครับเหรียญปีพ.ศ. 2553 เนี่ย สภาพสวยๆเรายินดีรับในราคา 300-400 บาท นะครับสูงกว่าราคาท้องตลาดทำไมล่ะคุณจะปั่นราคาหรือไม่ใช่ นะครับพี่น้องไม่ใช่นะ ถ้าเราให้ราคาต่ำเราให้ราคาต่ำอย่างที่บอกโดยทั่วไปมาแล้ว นะครับพี่น้อง คิดว่าพี่น้องจะ คุ้มค่าไหมกับการจัดส่งเหรียญมาให้เรานะครับพี่น้องดังนั้นเราจึงให้ในราคาที่เหมาะสมเนาะพี่น้องก็พอใจที่จะขาย เราก็พอใจที่จะซื้อสำหรับราคานั้นนะครับ300ถึง400 บาทนะครับพี่น้อง400นั้นราคา UNC เลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามการกดแชร์กดไลค์ต่างๆนะครับพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ